การตัดไฟฟ้าอาจช่วยชะลอการเติบโตของเมืองทุนจีนทั้งชเวโกโกและเคเคได้ แต่แค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะทั้งสองเมืองมีวิศวกรที่เก่งพอจะจัดการปัญหาขาดแคลนพลังงาน และมีเงินทุนมหาศาล นี่เป็นความเห็นชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟผ.ยุติการขายไฟ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนเป็นต้นมา เนื่องจากรัฐบาลเมียนมาไม่ต่อสัมปทานการซื้อขายไฟให้กับเมืองทุนจีนทั้งสองแห่ง ที่ได้ชื่อว่าเป็นฐานสแกมเมอร์และพนันออนไลน์ข้ามชาติ ในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ชาวกะเหรี่ยงอีกคนให้ความเห็นว่านี่อาจเป็นแค่หน้าฉากของรัฐบาลเมียนมาที่พยายามแสดงให้นานาชาติเห็นว่าจัดการกับศูนย์กลางสแกมเมอร์ข้ามชาติ แต่กลับให้กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือกะเหรี่ยง บี จี เอฟ บริหารและหาประโยชน์จากเมืองทุนจีนในพื้นที่ได้ต่อไป เพราะกะเหรี่ยง บี จี เอฟ อยู่ฝ่ายกองทัพเมียนมา และได้สิทธิ์ดูแลบริหารพื้นที่ชายแดนรัฐกะเหรี่ยงอยู่เดิม แหล่งข่าวทั้งสองคนไม่ขอเปิดเผยตัวตนด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่ชาวกะเหรี่ยงทั้งสองคนยืนยันว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับผลกระทบไม่มากนัก เพราะไม่ใช่บ้านทุกหลังที่เข้าถึงไฟฟ้าที่ซื้อจากไทย และค่าไฟก็แพงมากเมื่อเทียบกับรายได้ของประชาชนในฝั่งจังหวัดเมียวดี ความเห็นนี้ตรงข้ามกับข้อมูลของทางการไทย ที่ระบุว่าการตัดไฟจะส่งผลกับชาวบ้านร้อยละแปดสิบ ส่วนเมืองทุนจีนได้รับผลกระทบเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น มีรายงานว่าเกิดความพยายามขอให้กฟผ.ยืดระยะเวลาการตัดไฟออกไปอีกสามเดือน ด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม ซึ่งทางกฟผ.ยืนยันว่าไม่สามารถทำได้ การขายไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเมยไปยังเมืองทุนจีนทั้งสองแห่ง เป็นการซื้อขายไฟแบบรัฐต่อรัฐ หรือที่เรียกว่า จี ทู จี รัฐบาลเมียนมาจะให้สัมปทานกับบริษัทเอกชน เพื่อนำมาลงนามซื้อขายไฟฟ้ากับไทยอีกทอดหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท เอส เอ็ม ที วาย จำกัดผู้ได้รับสัมปทานลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับกฟผ.สองจุด ข้อมูลจากกองวางแผนวิสาหกิจกฟผ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่า แปดสิบสอง ล้านบาท คือรายได้จากการขายไฟทั้งสองจุด พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ว่ากฟผ.ชะลอการส่งกระแสไฟฟ้าจนกว่าจะมีข้อยุติเรื่องสัมปทานส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีผลกระทบต่อคนไทย
ประธานสับ
นายรังสิมันต์โรมว่าที่สสพรรคก้าวไกลผู้ที่เคยอภิปรายเรื่องทุนจีนสีเทาเชื่อมโยงกับเมืองชเวโกโกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ครับครับกรณีของตู้ห่าวครับที่ท่านอ้างว่า นี้ จัดการเลยครับ และจัดการท่านธรรมนัส ประวิตรด้วย
เสนอว่าไทยควรทบทวนการขายไฟไปยังเมืองที่เชื่อได้ว่าเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ
คนที่ ที่สองนะครับ ฐานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ้ที่ขยับล่าสุดเนี่ยกรณีของชเวโกโกเนี่ยก็เป็นการขยับเพราะว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยทำเรื่องมาซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์กันลงตัวนะครับเขามาต่ออายุสัมปทานก็เท่ากับว่าเราจะส่งไฟต่อไปให้กับธุรกิจนี้ใช่ไหมทั้งที่ความเป็นจริงคือประธานของธุรกิจนี้นะครับก็ถูกจับไปแล้วนะครับส่งตัวกลับไปที่ประเทศจีนแล้วทำไมเราไม่ เราไม่ใช้มันเป็นเงื่อนไขในการที่บอกว่าเฮ้ยสัญญาแบบนี้การส่งไฟแบบนี้นะครับมันทำไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราส่งไฟต่อไปเนี่ยมันต่างอะไรกับการที่เราเป็นผู้สนับสนุนที่จะทำให้เกิดการเอ่อเกิดธุรกิจที่ผิดกฎหมายที่มาทำร้ายคนไทยเสียเองนะครับซึ่งผมคิดว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลไทยต้องมีท่าทีในการที่จะปฏิเสธหรือไม่ส่งไฟต่อไปนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับ
นายรังสิมันต์บอกว่าที่ผ่านมาพบคนไทยตกเป็นผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง ทั้งคดีค้ามนุษย์และถูกหลอกลวงโดยกลุ่มสแกมเมอร์ รวมถึงเป็นแหล่งรวมอาชญากรรมทุนจีนที่เคลื่อนไหวไปมา ระหว่างชายแดนไทยกับเมียนมา การเติบโตของทั้งสองเมืองจึงไม่ได้ส่งผลดีต่อประเทศไทยในทุกด้าน จิราพรศรีแจ่ม ThaiPBS รายงาน